สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะ มาสอนนะครับฟังก์ชัน ส่งคำเชิญเพื่อนของคุณให้มากดถูกใจแฟนเพจนะครับฟังก์ชันนี้ใช้สำหรับเช่นเราสร้างเพจขึ้นมาแต่ว่ายังไม่มีคนมากดไลค์เลยหรืออะไรแบบนี้นะครับหรืออยากจะให้เพื่อนในเฟซของเราไป กดถูกใจนะครับเราก็สามารถใช้เมนูนี้ได้นะครับ คลิกที่เมนูนะครับก็จะมีให้เลือกสองช่องนะครับก็คือ ไอ ดี แฟนเพจที่ต้องการให้เพื่อนมากดถูกใจนะครับกับ ใส่ delay หน่วงเวลาการส่งคำเชิญนะครับของผมจะใส่ไว้ default ที่ สาม วินาทีนะครับถ้าจะเปลี่ยนก็คือเป็น หนึ่ง ก็ได้ สอง ก็ได้ครับนั่นคือ หนึ่ง วินาทีแบบนี้นะครับแล้วแต่เรานะครับแต่ผม default ไว้ที่ สาม เพื่อไม่ให้มันดูเร็วเกินไปนะครับ ทีนี้ ช่อง ไอ ดี นะครับแฟนเพจเราจะหามาได้ยังไง เดี๋ยวทำตามผมนะครับเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวย่อลงก่อนแล้วก็จะเข้าไป หาแฟนเพจของแฟนเพจที่เราจะ ให้เพื่อนมากดถูกใจนะครับแฟนเพจเนี่ยมันจะเป็นต้องเป็นเพจที่เราเป็นเจ้าของก็ได้นะครับเพจไหนก็ได้ ยกตัวอย่างผมจะเอาเพจนี้นะครับของผม Job View เสร็จแล้วนะครับ เราเอา ยู อาร์ แอล ของ แฟนเพจของเรานะครับ Copy มานะครับบางคนจะอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับเพราะแต่แฟนเพจของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางทีจะเป็นชื่อเพจและเป็น ไอ ดี จะไม่ได้เป็นชื่อแบบผมนะครับ แต่ก็ก๊อปมาเลยนะครับ เสร็จแล้วไปที่ตรงดู ไอ ดี Facebook นะครับ เอา ยู อาร์ แอล ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ของเพจนะครับวางไว้แล้วกดตกลง รอสักครู่นะครับแล้วก็โปรแกรมก็ จะดึง ไอ ดี มาให้เรานะครับแล้วก็ Copy ไอ ดี ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ไปที่ส่งคำเชิญเพื่อนของคุณมากดถูกใจนะครับ ก็ วางนะครับ ตรง delay ผมก็ใส่ไว้ที่สามนะครับถ้าใครจะเปลี่ยนก็ได้นะครับจะเป็นวินาทีอย่างที่บอก จากนั้นกดเริ่มส่งคำเชิญนะครับ พอกดเริ่มส่งคำเชิญโปรแกรมก็จะส่งนี่นะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือเราไม่ต้องรอให้มันเสร็จก็ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาพอสมควรเราสามารถ กดย่อได้นะครับแล้วเราก็เล่นเฟซของเราไปปกตินะครับตรงนี้มันก็ได้ขึ้นบอกเองนะครับ อ่า นี่ก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเฟซดีก็จะมีเพื่อนประมาณ อ่ามีเพื่อนประมาณสามร้อย ครับ มันก็ต้องส่งคำเชิญเพื่อนทั้งหมดสามร้อยนะครับ นี่เราก็รอไปก่อน เสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเชิญเพื่อนหมดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเชิญเพื่อนมากดถูกใจเพจนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามนี้นะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ โอเค ถ้าจะยกเลิกกลางคันนะครับ ก็คือ เราก็สามารถกดที่คำว่าหยุด แล้วกด ตกลงนะครับ เพื่อออกจากโปรแกรม ถ้ากดเริ่มส่งคำเชิญแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า มันยังแตกรายชื่อเพื่อนไม่สำเร็จนะครับ แสดงว่าเฟซนั้นจะมีเพื่อนเยอะนะครับ รอสังเกตตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า รอสักครู่กำลังดึงรายชื่อเพื่อนนะครับ ต้องรอจนกว่าตรงนี้ดึงเสร็จนะครับ ถึงจะสามารถเชิญเพื่อนได้ เพราะบางคนอาจจะมีเพื่อน สามพัน สี่พัน อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง เฟซนี้ก็คือจะมีเพื่อนพันกว่านะครับ ก็ซึ่งจะอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าดึงรายชื่อเพื่อนสำเร็จแล้วก็ สามารถใช้งานเมนูเชิญเพื่อนถูกใจแฟนเพจได้ครับ ก็กดตกลงนะครับ โอเค แล้วก็จะส่งคำเชิญเพื่อนได้ปกตินะครับ วิดีโอสอน ก็จะจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ